โอเค วันนี้ว่างๆ ไม่รู้จะทำอะไร มาโชว์รูม mazak อ่ามาดูละ อ่ะ นี่ โอ้ VARIAXIS หกร้อย ไอ โอ้ นี่ตัวนี้ คนใช้เยอะนะครับ เมืองไทย อืม โอ้ มีครบหมดทุกอย่างเลย อ่า ตัวนี้รอส่งนะครับ ลูกค้าซื้อไปแล้ว ก็รอทำ Export License อยู่ ถ้าท่านไหนสนใจก็ โทรมาคุยกันได้ครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เก้า สี่ สอง หก เจ็ด ห้า ราคาพิเศษครับ ผมพิเศษทุกตัว ขายไม่เก่งครับ แต่ขายถูก เน้นขายถูก เพราะอะไร เพราะอยากให้ทุกคนได้ใช้กัน นี่นี่นี่มีที่ conveyor เรียบร้อย มี chiller เรียบร้อยเลยครับ งานนี้ข้างหลังเป็นเพจ maintenance นะครับ ก็สนใจโทรมาได้ครับ ไม่มีปัญหา ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เก้า สี่ สอง หก เจ็ด ห้า แล้วพบกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ